บดินทรเดชา (สิงห์ สิงหเสนีค่ะ พบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับ เสิร์ฟก่อนครับ
ใช่ค่ะ
ทางด้านของบดินทรเดชา (สิงห์ สิงหเสนีครับ ไปที่กีฬาจังหวัดอ่างทองครับ จากไปนะครับกันตินัน อันเดอร์ข้ามไปครับ มาเลยครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสศิการครับ ยังเซตไว้ได้ครับหัวเสาครับ ทัศนวัน ข้ามมาอีกทีแล้วเป็นจังหวะนี้ครับอ่าเดี๋ยวต้องดูกันครับ กัลยาณีกิ่งเกตครับหมายเลขเจ็ด
ตัวทำคะแนนของกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ ขึ้นลูกนี้ โอ้โห เป็นแต้มค่ะ
ออกไปนะครับตรงนี้
จังหวัดอ่างทองค่ะ เสิร์ฟค่ะ โดยกัลยาณีค่ะ จัมเสิร์ฟลูกนี้ รับได้ค่ะ ขึ้นลูกนี้บดินทร์ โอ้โห เป็นแต้มค่ะ ลูกนี้
กันตินันนะครับ สูงมากเลยครับ สูงเท่า ทีมชาติต่างชาติด้วยเลยครับ บอลมันล้นเลยครับตรงนี้บดินทรเดชาต้องเอาไปก่อนเลยครับแล้วเซตมาครับพิมมาลีเล่นบอลเร็วครับโอ้ โอ้พิมมาลีครับสว่างทองครับ
เสิร์ฟต่อค่ะ รับมา บอลเร็วยัดได้ไหม ลงไปแล้วค่ะ ลูกนี้เป็นแต้มของบดินทรเดชาค่ะ นำอยู่ หกต่อห้า คะแนน
ถอนพุ่มนินครับ บดินทรเดชา (สิงห์ สิงหเสนีเสิร์ฟบอลแรกครับดีครับกีฬาจังหวัดอ่างทองมาเลยครับสาม โอ้สามเมตรจากแดนหลังครับ
มาแล้วค่ะ
กัลยาณีกิ่งเกตครับ
กัลยาณีค่ะ สัตว์ลูกนี้เต็มข้อเลยค่ะ
ศศิธรเสิร์ฟครับอ้าวลูกนี้ กะจังหวะบอลแรกไม่ดีแล้วครับ พิมพ์ลีเสิร์ฟครับ บอลแรกดีครับแล้วไปที่กันตินันหัวเสาติดบล็อกครับของศศิการครับ อ๋อต่อหน้าต่อตาของ ศิลป์เลยครับ
คุมบล็อกเต็มเลยค่ะ ลูกนี้ โอ้โห ศศิการค่ะ อ่างทองค่ะ
พิมพ์ลีเสิร์ฟต่อครับ บอลแรกรับมาเข้าดีจังเลยแหมแต่ว่าติดบล็อกครับกันตินันดาบนี้ฮะ <laughs> ติดบล็อกครับแต่ว่าออกไปครับเป็นแต้มของบดินทรเดชาครับเสิร์ฟต่อครับทางด้านของหมายเลขห้าครับ สุภธิดาพุทธรอด พิมพ์นารีครับเซตมาให้สศิการติดบล็อกงัดได้ไหมครับไม่ได้ครับแต้มของกีฬาจังหวัดอ่างทองครับบดินทรเดชา กันตินันครับ เสมอกันที่สิบต่อสิบ แล้วเป็นนภศรครับ งัดขึ้นไปได้กันตินันไหลมาให้ทัศนวันครับโอ้โหยังได้ครับคุณผู้ชมแต่ว่าล้นฮะ หัวเสาเล่น ยอดเร็วครับลูกนี้ <laughs> โอ้เบญจมาพรนินเดชาครับ
ต้องให้เลยค่ะ ลูกนี้ ในชุดนี้มีเยาวชนทีมชาติเยอะมากค่ะ ทุกเกือบหลายทีมของแต่ละโรงเรียนค่ะ
ครับ บอลเร็ว
โอ้โห
เบญจมาพรนินเดชาครับ
ย่อตัวเซตค่ะ ลูกนี้ โอ้โห
ตกทะแยงมุม ดีกรีแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า
สิบเก้าใช่ค่ะ
ครับ มาต่อแล้วหัวเสาครับของบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีฮะ
เซตลูกนี้สวยมากค่ะ ไล่ตามมาแล้วค่ะ ดูภาพช้าอีกทีนึงค่ะ ขึ้นลูกนี้ โอ้โห
นพศรครับ
ตีฝ่าบล็อกไปเลยค่ะ
ทัศนวันเตอเสิร์ฟต่อครับ บอลแรกของศศิการครับไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องแก้หน่อยแล้วฮะนภศรครับตีติดบล็อกผุดขึ้นมาได้ครับบดินทร์เดชากดินันครับตีแดนหลังครับเอ้าแล้วมันดีครับ <laughs> กลายเป็นโชคดีไปครับแล้วดูครับ ไม่คาดหวังแล้วครับลูกนี้
คือ ในรอบแบ่งกลุ่มนี่มีลูกลักษณะนี้ของบดินทร์เดชาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับ
ครับ
คือจังหวะตีตีแก้ครับแต่ว่ากลายเป็นแต้มเฉยนี่ครับกาตินันครับตีแก้มาแล้วกลายเป็นดีเลยครับ
ลงไปเสิร์ฟต่อค่ะ น้องปายนภัสสรค่ะ เสิร์ฟมา ยังรองได้ค่ะ บดินทร์เดชา ขึ้นไปเบาๆค่ะ เซต อีกทีหนึ่งกัลยาณี ยังรองได้ค่ะ บดินทร์ อีกทีหนึ่งก็ยังรองได้ค่ะ กัลยาณีอีกทีหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยค่ะ ลูกนี้
เอาแล้ว ผู้ตัดสินครับแม่ให้เป็นแต้มของทางฝั่งกีฬาจังหวัดอ่างทองนี่ครับดาบแรกเนี่ยไม่ตายครับซ้ำเลยครับลูกนี้ครับจิ้มไปครับแม
รอกดอ่ยู่แล้วค่ะ หน้าเน็ตลูกนี้ค่ะ
โอ้กว่าจะได้แต่ละแต้มนะฮะแล้วดูคะแนนดีครับคุณผู้ชม on air ออกอากาศที่สนามรถไฟฟ้าของสนามกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับ โอ้ติดบล็อกครับ ทัศวรรณครับ นภศรศศิการลองได้ครับพิมพ์นลีแล้วเป็นพุทธิมนต์โอ้ยังไปเกี่ยวมาได้คุณผู้ชมสามเมตรหลังครับติดเน็ตครับนภศรครับ
แม่เหมือนเดจาวูเลยครับคือจังหวะเกี่ยวเนี่ยมันมันเหลือเชื่อครับทำได้ดีแล้วครับ
ตอนแรกเนี่ยกับ การตีเสียเองเนี่ยยังเป็นปัญหาของบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับโอ้แต่จังหวะนี้
ค่ะ โอ้โห จังหวะสองลูกนี้ค่ะ
ชม
เล่นเลยค่ะ
มือเซตของทีมนะครับ
บดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีเสิร์ฟครับ บอลแรกโอ้ได้อยู่ครับแล้วตีลูกนี้ครับอย่างได้โอกาสทีครับกีฬาจังหวัดอ่างทองโอ้ยเอาคืนบ้างครับโอ้ย
อ้าว ยังไงคะลูกนี้ โอ้โห
ลองไม่ได้ครับลุยพาพิมนาลีครับอ้อตีบอลเร็วยังได้กตินันครับ มาต่อครับสัสิการพิมนาลีวิ่งมาแล้วครับแต่ว่าหลอกให้สัสิการครับ
ขึ้นลูกนี้ของศศิกากันอยู่ค่ะ โอ้โห ทุบลงไปสวยๆเลยค่ะ กระโดดหลอกหนึ่งทีค่ะ แล้วก็
ผู้เล่นของบดินทร์เดชาเนี่ยคิดว่าพุทธิมนต์บอลเร็วจะตีเลยครับ
ค่ะ เสิร์ฟ
ยี่สิบสี่สิบเก้าครับ
ใช่ค่ะ เสิร์ฟมาค่ะขึ้นลูกนี้ยังรองได้ค่ะกีฬาอ่างทองกัดเซตมานภัสสร ยังได้ค่ะกัลยาณีเซตให้สติการได้ไหม ยังรองได้ไม่ได้แล้วค่ะลูกนี้โอ้ช่วยกันเล่นดีแล้วค่ะทางบดินทร์เดชาค่ะ
ใช้ช่วงเวลาของ set point ไม่เปลืองนะครับทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดเนี่ยครับ
ค่ะ
ลูก แต้มปิดเซตของโรงเรียนกีฬาจังหวัดทองจากสัสิการกันอยู่ครับ
ใช่ค่ะพยายามที่จะไล่แล้วค่ะ
พยายามจะตามมาคว้าครับ
เกี่ยวไม่ทันจริงๆค่ะลูกนี้
จังหวัดทองเอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์เซตครับ
ใช่ค่ะกีฬาจังหวัดอ่างทองเสิร์ฟก่อนค่ะ รับมาเซตอีกทีนึงขึ้นลูกนี้ไม่แรงค่ะไม่ถนัดค่ะลูกนี้อ้าว
โอ้นี่เป็นจุดเกรงใจเลยครับ เสิร์ฟต่อครับ สุภธิดาครับ ลงครับ <laughs> เช็คแล้วฮะโอ้ผู้ชมแต่ว่า
โอ้โห
บอลไม่ออกครับเป็นบอล ได้ของ
โอ้ภาพนี้อีกทีนึงค่ะ
ลงบนเส้นครับผู้สินอ่า
จำเสิร์ฟต่อค่ะกัลยาณี
อ้า ว
โอ้ ลูกนี้ค่ะต้องให้อีกแล้วค่ะกัลยาณีค่ะ เป็นเอสเลยค่ะ
อืมแล้วลงไปครับ
กัลยาณีจำเสิร์ฟอีกรอบนึงค่ะเซตมาขึ้นลูกนี้ยังรองได้ค่ะกีฬาอ่างทองกัลยาณีขึ้นอีกทีนึงค่ะก็ยังรองได้ค่ะบดินทร์เดชา ไม่ถนัดค่ะฟรีบอลข้ามไปค่ะรองได้เซตอีกทีนึงหัวเสาต้องไปค่ะขึ้น ยังรองได้ค่ะอ่างทองบอลเร็วลูกนี้ เรียบร้อยค่ะ
เป็นบอลเร็วครับ
บดินทร์เดชาค่ะเสิร์ฟมาเบาๆลูกนี้แต่เสิร์ฟดีค่ะ ยังเกี่ยวมาได้ค่ะกีฬาอ่างทองเซตลูกนี้ขึ้นบอลเร็วอีกทีนึงค่ะยังรองได้ค่ะพิมนารีเซต นภัสสรขึ้นยังรองได้ค่ะ ขึ้นอีกทีนึง ยังรองได้ค่ะลูกนี้นภัสสรอีกทีนึงโอ้โห ถนัดไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะเคาะข้ามไปสสิการ ยังรับได้ค่ะโอ้โหแรลลี่กันนานเลยค่ะลูกนี้ เซตมาค่ะพิมนารีสสิการ ก็ยังรองได้ค่ะลูกนี้โอ้โห อีกทีนึง
โอ้โหแต้มนี้ฮะเป็นแต้มที่ยากเย็นเหลือเกินครับ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วครับไม่เป็นของ ตัวตึงจากแถวลาดพร้าวทาวน์อินทาวน์ <laughs> นี่ฮะท้ายแดนหลังเลยครับสะใจเลยครับ
เซตพิมนารีเซตดีค่ะสสิการเสิร์ฟค่ะยังรองได้ค่ะเคาะข้ามไปค่ะ พิมนารีเซตอีกทีนึงค่ะนภัสสรผลักข้ามไปค่ะลูกนี้ยังได้ค่ะขึ้นอีกทีนึงติดบล็อกค่ะ เซตอีกทีนึงหัวเสาติดบล็อกค่ะ แต่ยังเกี่ยวมาได้ค่ะขึ้นอีกทีได้ไหม พิมนารีค่ะ เซตอีกทีหนึ่งค่ะนภัสสร โอ้โห ไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้ จบที่นภัสสรครับ
โอ้โหครับ
ทัศนวันเสิร์ฟมาบอลแรกไม่เคยดีเท่าไหร่ครับยกมานภัสสรสู้ดียังได้อยู่ครับ เอาแล้วเล่นมาสองเลย <laughs> ยังทันครับ แล้วตีมาจังหวะนี้ยังได้ครับทางด้านบัดดินบอลเร็ว ได้อีกสักทีหนึ่งไหม เคาะวางหลังบล็อกดักไว้แล้วครับกีฬาจังหวัดอ่างทองต้องปุยยังไม่ได้ครับ มาที่บดินทร์เดชาบ้างยังไม่ตายครับเอาแล้วครับนภัสสรลูกนี้โอ้และพุทธศิลป์ ยังไงครับ
โอ้จะต้องเหนียวอะไรกันขนาดนั้นจะต้องเหนียวถึงขนาดไหนเลยครับอาจารย์สุรพลบอกว่าออกครับตรงนี้พิมนาลีครับ under มาให้นภัสสรครับ อ๋อลูกนี้มันไปอ้อมเสาอากาศครับ เอาไปครับกุ้งของเวลานอก พิมนารีเสิร์ฟครับเซตเตอร์ของอ่างทอง บอลแรกเราช่วยมาครับแล้วมาให้กันตินันคนเดิมครับ จะติดบล็อกหรือจะติดเน็ตแต่ว่าลงในแดนตัวเองเลยครับบดินทร์เดชานภัสสรครับ เสิร์ฟปัจจุบันนี้รองได้ครับบอลแรกดีครับของบดินทร์เดชาแล้วเป็นนภัสสรครับยังงัดขึ้นไม่ได้นู่นฮะโยกไปทางทัศนวันแต่ว่าต้องข้ามมาก่อนแล้วเป็นน้องกัลยาณีครับโอ้
โอ้โอ้เห็นเห็นช่องว่างตรงนั้นแล้วครับตอนขึ้น ก็เลยวางหลังบล็อกไปเลย
ลงมาเสิร์ฟโดยเฉพาะเลยครับ นี่ บอลเร็วสัสิธรได้ฮะเป็นแต้มของบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับเอาเดี๋ยวต้องแก้แผนไหนก่อนครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟครับสุพิดาออกไปเลยครับโอ้โห แล้วเป็น
ปิดเซตนี้ไปค่ะ
เซตของ กีฬาจังหวัดอ่างทองครับของทีมครับสุภัทธิดาพุทธรอดครับ เรียนนี้ครับเซตมาให้สัสิการตบ ยังรองได้ครับนภัสสรวิ่งมาแล้วทัศนวันครับ
ลูกนี้ค่ะ เป็นแต้มของบดินทร์เดชาค่ะ
เพราะเซตที่ผ่านมาสองเซตที่ความผิดพลาดของทีมเยอะมากครับ
คุณฟ้ากันตินันเสิร์ฟครับ ได้ครับตรงนี้สัสิการ นักกีฬาได้กันตินัน วิ่งมาแล้วหลอกมาทางทัศนวันครับ อ่านู่นแล้วฮะนภัสสรวิ่งแล้วครับแล้วนี่ฮะนภัสสร กริยานีครับเกี่ยวมาได้พิมนาลีเซตมาที่นภัสสร ยังอยู่ครับกริยานีไหลหลังมาให้สัสิการ
รับจบครบค่ะศศิการค่ะทุบลูกนี้ลงไป
เป็นชิมพรเสิร์ฟมาครับ บอลแรกของเรวพาทำได้ดีครับแล้วพิมนาลีครับบอลเร็วให้พุทธิมน ยังได้อยู่ครับสัสิธรนะเป็นบอลของบดินชาสิงห์สิงห์เสนีครับ
ศศิธรเจตตะค่ะ เสิร์ฟมาค่ะ รองได้ค่ะ เซตลูกนี้โนภาสอนขึ้นอีกทีนึง
หลอกบ้างครับ ต้องต้องแบบนี้แหละครับทางด้านของบดินทร์เดชาครับ
หายเลยครับเสิร์ฟมาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีให้มาที่การตีนั้นลูกนี้แล้ว
บล็อกได้ครับอ่างทองครับแต่ว่าความแรงและทิศทางครับ
เซตนี้ก็ยังดูไม่ออกค่ะว่า ใครจะได้เซตไปค่ะเซตมาลูกนี้กัลยาณี
โอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ
ชื่ออะไรนะฮะคุณเต้คุณเพชรละ
กากาบี้อ่างทองครับ
สัญญาณเสิร์ฟ ออกไปเลยโอ้โห ซีเสเองนี้เห็นบ้างนะครับ
เตรียมตัวแล้วค่ะข้างสนามตอน
แล้วเป็น match point แล้วครับ
นี้ ค่ะ
match point ของเกมนี้ครับของกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ ยอมหรือเปล่าครับ กัจจังพิมพ์มาให้กัลยาณีกิ่งเกตครับ
โอ้โห
ปิดเกมไปเลยครับสามต่อศูนย์เซตครับ
มาแล้วค่ะกัลยาณีกิ่งเกตปิดท้ายลูกนี้ให้กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะในเซตนี้ค่ะ สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนค่ะเป็นกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ
นี่ครับผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้ครับ หมายเลขเจ็ดครับกัลยาณีกิ่งเกตครับน้องปุยครับ